สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมขอบโถนะที่เกิดจากการติดตั้งชักโครกไม่ถูกต้องตามวิธีการนะโอเคชักโครกของอเมริกันนะ connector เป็นแบบตัวตีนเป็ดนะการติดตั้ง connector ของชักโครกรุ่นนี้ที่ถูกต้องนะคืออะไรเราจะต้องทำการใส่ตัว gasket หรือว่าตัวประเก็นกันกลิ่นอันนี้ใส่ถูกต้องแล้วนะพอใส่เสร็จเนี่ยเราก็จะเอาตัวอุปกรณ์ connector วางลงไปแบบนี้นะแล้วก็ทำการ mark ตำแหน่งเจาะรูยึด connector ตัวนี้2รูซ้ายขวาเพื่ออะไรเพื่อให้มันแนบกับพื้นปิดช่องกับพื้นนะแต่เคสนี้สาเหตุที่ทำให้ ห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมขอบโถเกิดจากอะไรเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามวิธีการไม่มีการเจาะยึดอุปกรณ์ connector นะใช้วิธีเอาปูนเนี่ยโบกนะเห็นไหม ใช้วิธีเอาปูนโบกพอโบกเสร็จเนี่ยเวลาปูนมันเซ็ตตัวหรือแห้งตัวนะปูนมันก็จะแตกนะพอแตกเสร็จเนี่ยมันไม่มีแรงยึดไม่มีแรงเกาะ ตัว connector ให้มันแนบกับพื้นจึงเป็นสาเหตุทำให้ กดแล้วน้ำรั่วกระฉอกมาจากด้านหน้านะแล้วก็ เกิดช่องว่างมีกลิ่นแก๊สกระจายนะคราวนี้นะเราจะแก้ไขใหม่ด้วยการเคลียร์หน้างานออกนะทำการ ประกอบติดตั้งกลับให้ถูกต้องตามวิธีการนะคืออะไรใส่ชุดประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมแล้วก็ทำการวัด mark ตำแหน่งเจาะจุด อุปกรณ์ connector ให้มันแนบกับพื้นนะก็จะจบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วซึมขอบโถได้แบบถาวร 100% นะใครติดตั้งไม่เป็นก็คู่มือมีนะฮะอย่าไปทิ้งคู่มือสามารถเปิดคู่มืออ่านวิธีการติดตั้งได้นะครับ โอเคนะครับก็วิธีการประกอบติดตั้งชักโครกที่มี connector ลักษณะแบบนี้สิ่งที่ถูกต้องนะก็คือจะต้องทำการใส่ตัว gasket แล้วก็ประเก็นกันกลิ่นให้เรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปในท่อแล้วหน้างานจะต้องมาตรฐาน 30.5 เสมอพื้นแบบนี้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะทำคือเอาตัวนี้ใส่เข้าไปให้มันตรง center นะถ้ามันไม่ตรง center มันจะฟ้องเราแบบนี้เห็นไหมมันจะไม่ลงนะมันจะลอยแต่ว่าถ้าตรงเนี่ยมันจะแนบลักษณะแบบนี้นะแล้วก็สำคัญสุดคือจะต้องทำการเจาะยึดตัว connector ตัวนี้เนี่ยให้มันยึดให้มันแนบกับพื้นนะเพื่อที่จะให้แรงยึดของตัวสกรูเนี่ยมันบีบประเกนให้มันแนบกับพื้นมากที่สุดแล้วก็ทำให้ตัวเนี้ยมันแข็งแรงนะไม่หลุดไม่โยกตอนใช้งานนะพอ mark เสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วก็ mark ตำแหน่งเพื่อเจาะ สำคัญมากขั้นตอนนี้ต้องเจาะเท่านั้นนะฮะเจาะนี่แล้วก็จะได้ตำแหน่งที่จะเจาะนะเดี๋ยวก็ทำการเจาะรูแล้วก็ยึดน็อตเดี๋ยวมาดูกันว่ายึดแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับก็หลังจากที่เจาะเรียบร้อยนะก็จะได้หน้างานลักษณะแบบนี้นะ ก็ อุปกรณ์เดิมมันไม่มีละเราก็เอาตัวสกรูเกลียวปล่อยแล้วก็แหวนที่เรามีมาใส่ให้ลูกค้าแทนนะเพราะว่าของเดิมช่างชุดเดิมน่าจะเอาไปชั่งกิโลขายเรียบร้อยนะก็ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะจะต้องทำการเจาะยึดให้แนบนะแล้วก็มันก็ได้ความแข็งแรงแบบนี้เห็นไหมขนาดงัดมันยังไม่โยกเลยถ้างัดแรงมากนี้ก็หักแน่นอน โอเคจำไว้ว่าอุปกรณ์ connector แบบนี้จะต้องทำการเจาะยึด2รูซ้ายขวาแบบนี้เท่านั้นนะครับโอเคครับ